ตี 4 ตี 5หมอสิไปปลุกเทีย ถ้าข่อยก็สิเบิ่งอยู่ห่างเทียข่อยก็หูเมียมาเนาะ อันนี้มื้อนี้อยากนอนเพราะว่าเฮ็ดเงินใจ เมื่อช่วงล้ำลงงานแล้ว บ่ได้นอนเลยเนาะถ้าได้นอนเลยก็หูเมียเด้ ออกให้ซื้อจริงๆมื้อนึงสิออก บ่ออก
มันทักไปหาสิว่ามันทักไปหาสิคือมัน
บ่เคาะห้องเคาะห้องงวดประตูมาเตยล่าอ้ายพะนะเออเจ้าอยู่กับไผข่อยขึ้นไปได้บ่ว่าซั่น เอา
เราเลยวางเดี๋ยวมานี่
อุ้ยกูอยู่กับเมียกู ว่าจะขึ้นไปลอยลำเล่าจะเนี่ย ว่าจะขึ้นไปลอยลำเล่าแม่ ไอ้ไปขึ้นไปหาเจ้าได้บ่
เดี๋ยวจะไปจอดแต่เดี๋ยวไป
กับตัวกับใจสลูก
ไอแอนว่าเอาแล้วสิขึ้นมาอย่างบัด
ชาคิด ตั้งสติ
เออ ไปละมาไป
เอาไปงานแล้วหลักฐานมากัน
เรียน
ว่า
เรียน มาถามนี่ ถามมา
ชาคิด ที่เช่นนั้น มึงขีรีหลักฐาน พอสิบอกให้พิสดารเป็นผู้ครองราชย์แทนพ่อ
มาถามพงว่ามันสิขึ้นไปหยัง
มาถามมันมันสิขึ้นไปหยัง มันบ่เป็นประเด็น มันบ่เป็นประเด็น
จังไหนยังถามมาว่าไอ้เจ้าอยู่กับไผข่อยขึ้นไปได้บ่พะนะเอาถ้าสิอยู่กับไผ
เขาจะขึ้นไปจอด
คอยจะว่าเหงื่อแตกคุณว่าไง
พี่น้องเอ๋ยให้เธอนั้น
คือมาพากันใส่
สิ่งบ่มีแม่ของแม่ของ
คือมาใส่สุด
ก็เกิดเสียงเปียกปาก ชาคิดได้ลงมาหาในตอนนั้นซะแล้วพี่น้อง
นี่คะแนนเนี่ย
วันนี้แล้ว หมายความว่าไปกวด ฉากสุดท้ายแล้วพี่น้องฉากจบแล้วค่ะ
นางเอกกำลังออก
กุมารกำลังออกนะจ๊ะ
สิก็ตายจาก
กุมารออกจากจบ
ขอไม้ได้แม่ขอไม้ได้
เจ้าไปล่ำไหมอ๋อได้ยินคำบอก ออกให้สุก
อย่าเพิ่งจบเลยไม่ได้ออกแหม
คนยังที่นครกำลังออกอยู่ เจ้าเรียนไปเลยก่อนก่อนนะ เสด็จพี่
ไปพอรักเจ้าแม่ไปแล้วนะแม่รักเจ้า
สวัสดีแม่พี่น้องแล้วจบเรื่องบริบูรณ์นิทานในท้องเรื่อง ลีลากับเรื่อง ล่ำหลายเรื่องหลาย